กองทัพภาคที่ 2 ได้จัดการประชุมแถลงคำสั่งหน่วยบัญชาการสกัดกั้นและปราบปรามยาเสพติดสารตั้งต้นและเคมีภัณฑ์ชายแดนภาคตะวันออกเฉียงเหนือเพื่อบูรณาการแก้ไขปัญหายาเสพติดให้มีประสิทธิภาพสูงสุดค่ะ ที่ห้องแกรนด์บอลรูมโรงแรมสีมาธานีอำเภอเมืองนครราชสีมาพลตรีวีระยุทธ รักศิลป์รองแม่ทัพภาคที่ 2ในฐานะรองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 2เป็นประธานการประชุมแถลงคำสั่งหน่วยบัญชาการสกัดกั้นและปราบปรามยาเสพติดสารตั้งต้นและเคมีภัณฑ์ชายแดนภาคตะวันออกเฉียงเหนือและประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อบูรณาการแก้ไขปัญหายาเสพติดโดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดหัวหน้าหน่วยงานความมั่นคงทหารตำรวจและหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ 7 จังหวัดชายแดนภาคตะวันออกเฉียงเหนือเข้าร่วมเพื่อบูรณาการให้ทุกหน่วยได้รับทราบบทบาทอำนาจหน้าที่และแนวทางการปฏิบัติภารกิจร่วมกันในการสกัดกั้นป้องกันปราบปรามและแก้ไขปัญหายาเสพติดให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดค่ะทั้งนี้เนื่องจากปัจจุบันปัญหาการลักลอบนำเข้ายาเสพติดและการแพร่ระบาดของยาเสพติดมีความรุนแรงสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องรัฐบาลและปปส.จึงได้กำหนดพื้นที่พิเศษที่มีความจำเป็นเร่งด่วนในการแก้ไขปัญหายาเสพติดโดยเฉพาะในภาคตะวันออกเฉียงเหนือซึ่งกำหนดพื้นที่ 7 จังหวัด 25 อำเภอชายแดนและได้จัดตั้งนบยส.24 ขึ้นมารับผิดชอบค่ะรวมทั้งได้มอบหมายให้กองทัพภาคที่ 2 เป็นหน่วยหลักในการจัดตั้งสำหรับปฏิบัติการรุกคืบไม่ลดละของนบยส.24 แก้ปัญหายาเสพติดเชิงรุก Kick Off 17 วันยึดยาบ้ารายใหญ่ได้กว่า 3,062,270 เม็ดพร้อมเปิดยุทธการเด็ดปีกผู้ค้ายา 77 รายค่ะ